โอ้โห ดูนี่สิครับ ดอกวาสนาสวยงามมากครับผม กลิ่นหอมครับผม เดินผ่านหน้าบ้านได้กลิ่นหอม ดูสิ นี่ถ่ายตอนมืดแล้วครับผม กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ดูช่วงสว่างนิดหนึ่งครับผม ช่วงเย็นๆ ถ้ากลับมาทันนะครับผม ช่วงเย็นๆ นี่ช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับผม โทรศัพท์ผมก็ปรับได้ประมาณนี้ครับผม หลังจากโทรศัพท์ตกน้ำแล้วก็ แสงก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม แต่พอถ่ายได้อยู่ แต่กลิ่นหอมมากเลยครับ ดอกวาสนาหน้าบ้าน อากาศเย็นครับผม ดอกวาสนาถ้าอากาศเย็นแล้วก็จะออกดอก กลิ่นหอมไกลเลยครับ เดินผ่านนี้ได้กลิ่นเลยครับผม เนี่ยต้น ต้นสูงใหญ่ ปลูกไว้หน้าบ้านต้นสวยมาก ก็นี่เริ่มมืดแล้วครับผม พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ เผอิญเดินมาหน้าบ้านก็ได้กลิ่นวาสนา ข้างนอกนี้เริ่มมืดหมดแล้วครับผม ดูบรรยากาศรอบนอกครับผม นี่หน้าบ้านครับผม ช่วง ก็หกโมงกว่าครับผม ช่วงนี้อากาศจะมืดไวหน่อยครับ เป็นหน้าหนาว เริ่มมีแสงไฟสลัว เปิดมาเห็นนี่ดอกสุพรรณการครับผม เริ่มออกดอก เริ่มดอกเริ่มจะบานเหมือนกันครับ เดี๋ยวเวลาดอกบานเต็มต้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม แต่วันนี้มาดูดอกวาสนาครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม ช่วงสว่างหน่อย เวลาลมพัดมาเย็นหอมมากเลยครับ ก็นี่เป็นอีกวันหนึ่งครับผมช่วงเย็น นี่ก็เห็นชัดหน่อยครับผมดอกกำลังบาน กลิ่นเริ่มออก หอมมากครับ สวยงามมากเลยครับ ออกต้นเดียวครับผม แต่ช่อใหญ่มากเลยดูสิ หอมไกลไปหลายเม็ดเลยครับ ก็เมื่อวานมาถ่ายช่วงมืดครับ มองไม่ค่อยเห็น วันนี้มาแต่วันไหนครับผม กำลังสวยเลยครับ ดูสิ จะมีกลีบสีขาวฟูออกมา แล้วก็กระจายกลิ่นไปหลายเม็ดเลยครับ ก็นานๆจะเจอทีครับ ดอกวาสนาแถวบ้าน ส่วนมากจะเป็นแถวภาคเหนือ อากาศเขาเย็นครับผม จะเห็นบ่อย ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินวันนี้พามาชมดอกวาสนาครับผม สวยงามมากแล้วก็กลิ่นหอมแรงมากครับ เป็นไม้มงคลด้วยครับผม สวยงามจริงๆ ปลูกไว้หน้าบ้านครับผม ริมถนนเลย เดินผ่านไปผ่านมาก็ได้กลิ่นหอมสะดุด สะดุดเลยต้องแวะมาถ่ายเมื่อวานครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตช่วงเย็นอีกทีหนึ่งครับ ให้เห็นชัดหน่อยครับ ต้นจะใหญ่มาก ตรงนี้ก็มีต้นไม้หลายต้นครับผม ปลูกไว้หน้าบ้าน กลิ่นหอมจริงๆครับผม เดินผ่านปุ๊บได้กลิ่นเลยครับผม ดอกสวย นี่ต้นจันผาครับผม ก็มีต้นชวนชมด้วยนะ ชวนชมก็ติดดอกดีครับผม สวยงามมาก ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจกันครับผม ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่ดอกชวนชมดูที่สวยงามมาก วันนี้ก็พามาชมดอกวาสนาครับผม หน้าบ้าน ดอกกลิ่นหอมแล้วก็สวยงามมากครับผม ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม ปีใหม่นี้ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม